เอาแม่
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
คนเบิ่งหลายเด้อช่องเบิ่ง
อ้าว
บรรยากาศ
คนเบิ่งหลายเด้อ
สวัสดีค่ะ
ด้านหลังเวทีครับมื้อนี้อยู่ชัยภูมิครับ เดินทางจากศรีสะเกษ300น้อยๆครับ
บ่ญาติพี่น้องเบิ่งหลายเด้อหลาย
โอ้ยอายหยังเนาะเฮาฮักอีหล่าเนาะเฮาฮักลูกเฮาเนาะ
ครับ มื้อนี้ พ่อเพิ่นมา อยู่ชัยภูมิแม่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อชัยภูมิ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเพิ่นมาหาอยู่หลังเวทีครับ แล้วก็เพิ่นมอบ เพิ่นให้เงินทำบุญนำครับครับ เพิ่นให้ เมื่อกี้นี่ครับ ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะครับร่ำๆรวยๆครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ทำบุญวันที่12พู้นล่ะ ก็
แม่จะไปมีตติ้งนะมีดอกนี่
<laughs> งานมีตติงก็สิไปบ่ครับ
ไปค่ะไป
ครับครับ
เดือนใดบุนี่
อันนี้ยังบ่ทันเป็นทางการครับ เดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งอีกทีหนึ่ง
แต่อยู่บางปะอิน
ครับ
อันนี้ลูกสาวอยู่ส่งดอกลูกสาวอยู่กรุงเทพ
ปีนี้แม่นบ่ครับปีนี้แม่นบ่
เดี๋ยวกรกฎา
ปีหน้าปีนี้ สิเบิดแล้ว
บ่ปีหน้าเดือนกรกฎาเนาะ
ปีหน้าปีหน้า
ว่า
เพกเนาะ
โอ้ปีนี้มันมื้อนี้เนาะวันที่ 31เนาะบัดนี้โอ้บ่ทันเที่ยงคืนบัดนี้
<laughs> มื้ออื่นก็ปีหน้าแล้ว <laughs> ครับบ่ทันเที่ยงคืนครับ มื้อนี้ก็
มาทางเที่ยงคืน
กรกฎาบ่
ไปบ่
สวัสดีปีใหม่ส่งท้าย
บ่แน่บ่แน่เพราะมันก็อยู่บ่ไกล
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ผมว่าบางกะปิอยู่บ่ไกลครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ แม่แก้วตาครับ จากชัยภูมิบ่เคยพลาดนะครับ เพิ่นมาตลอด
เอาก็จะ <laughs> คนใจมือในเมืองกันค่ะล่ะ อยู่
FC แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้แหละครับ
ร้านเดียวผู้เชี่ยวตีค่ะ
จากอำเภอภูเขียวครับ
อยู่บ้านเขาก็กินเรื่องไปดีเดี๋ยวเส้นว่าเขาพากัน
ว่าแต่เห็นเจ้า
เข
เออเราเห็นเราอยู่
อยู่ตอนเจ้าไปหาน้องอยู่อั่น
ตชัยภูมิภูเขียวขอนแก่นเพิ่นจะไปตลอดเขตบริเวณนี้ครับศรีสะเกษเพิ่นก็ไปมาแล้วนะครับ
เขาอยู่ทุกเขตบ้าน เดี๋ยวสิมี
แม่น
วันที่12นี่
บ่แน่
บ่แน่บ่แน่
<laughs> บ่แน่ครับ
อันนี้ก็ลังเลอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าขับรถไปคนเดียวฮะ
ครับ
ลูกไม่อยากให้ไป
ครับ
ไกลได้300กว่าโล
ไกลได้แต่อยากไปได้พ่อเอกอยากไปร่วมงาน
ก็คันว่างก็ คันบ่ว่างก็บ่เป็นหยังนะครับ
อยากไปอยู่ค่ะอยากไป
ครับ
เห็น
ครับ
เบิ้งแต่คลิปบ่าวโทนมาเบิ้งของเจ้าแน่เบิ้งของผู้นั้นผู้นี้เบิ้งของ
ครับ
น้องแน่กลับไปกับ <laughs> มืดมือไปเฮ็ดหยังดอกลูกสาวว่าให้แม่ยังจะเฮ็ดหยังได้กี่
ครับ
ก็ว่างกับเบิ้งเนาะพี่เอกเนาะแม่นบ่ ว่างจากเวียกจากงานเฮาไปเฮ็ดตัวเนาะเบิ้งเนาะ
ครับ ครับ เบิ่งยามใดก็ได้ครับ กดเบิ่งใน คลิป ฝาก
จะได้เห็นจะได้ไปเห็นเจ้าของ
เบิ่งนำครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ครับ
แต่น้องชายนี่ทีเนี่ย
อันไหนครับ
ตั้งแต่น้องเขามาเช็คเช้าตั้งแต่แรกพุ่นล่ะตั้งแต่มาอันนั้นก็เขาเอิ้น
เพราะจริงๆวงสาวน้อยเนี่ยผม
มาสมัครกับบอสโจนะ
เบิ่งแต่สมัย พญายุทธเราเป็นพระเอกนี่ครับ
อ๋อครับ ผมก็ยังเบิ่งเลยเดะแต่ก่อน
แม่นบ่
ตอนพ่อยุทธเป็นอันแสดงกำกะดำน่ะครับ
แม่นครับแม่น
<laughs> ผมยังเบิ่งเลยเดะ <laughs> ผมก็เบิ่งอยู่ตลอด
เพราะว่าผมทันเราอยู่แล้ว
ตั้งแต่โดนแล้ว ครับ
อันตั้งกี้เนาะพี่เอกเนาะเว้ากันเนาะตั้งกี้ก็มีแต่ประถมระเบียบเนาะมาใช้ภูมิ
ในช่วงนั้น
อยู่สาว
ครับ
มันก็เป็นในนั้นเนาะมันบ่มี
น้อยบ่ค่อยมาเด้
ครับ
โทรศัพท์เนาะ
ครับ สมัยแต่ก่อนมันโซเชียลมันบ่คือเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้เบิ่งเบิ่งแต่ในม้วนวิดีโอเลยครับ
โซเชียลมัน
แต่ก่อน
แม่นแม่น
เดี๋ยวที่นี่ทำพ่ออีหล่าเนาะมาสมัครอยู่หลังห้ พระเอกมันก็แปลกด้วยกันเนี่ยที่มันเด้งขึ้นน่ะ
ครับ
พ่อสันนี่บ่เบิ่งหมอลำ
บ่มันส่วนมากคนก็สิ ว่าคลิปมันเด้งขึ้นก็เบิ่งตั้งแต่มื้อนั้นก็เบิ่งมาเลยจั่งซี้นะครับ
จ้าแม่นฉันก็เบิ่งได้พูดมาเลย
ของผมมันแปลกอย่างหนึ่งนี่ครับ
เพราะว่า คนเบิ่งหลายนะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆว่าคนเบิ่งหลายแล้วมันก็สิเด้งไปทั่วเลยนะจั่งซี้นะครับครับ <chuckles>
จ้าได้ให้น้ำอีหลาแม่ อีหลาแม่ให้น้ำว่าซั่น
คล้ายๆพวกคล้ายๆติดหนึ่งติดหยังมาแลงจั่งซี้นะครับ มันสิเด้งไปเบิดเลยจั่งซี้นะ
จ้า
คนเบิ่งหลาย
พอขวัญมาหลังห้านเอา
ครับ
ฉันเบิ่งจนฉันออกบ่ได้
ครับ
เบิ่งหมอลำก็เปลี่ยนก็เบิ่งหมู่ยังว่ามึงเป็นบ้าบ่มึงมาติดหมอลำว่าซั่นน่ะมาติดกูติดตอนอายุหลายแล้วว่าซั่นน่ะ
ครับ ก็มีหลายคนเดะครับที่เพิ่นบ่เบิ่งหมอลำเพิ่นก็มาเบิ่งจั่งซี้นะ
จ้า เพราะว่าพ่อเป็นคนภาคกลางนะคะ
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่เคยเบิ่งหมอลำแต่ว่าเพิ่นก็มาเบิ่ง
พาไปเบิ่งแต่ลิเก จ้า มาเบิ่งพ่ออีหลาหน่อย
จั่งใดล่ะเบิ่งชีวิตเบิ่งการ
อีหลาเฮานี่ล่ะ
ไปการมาจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เบิ่งให้ติดให้กว่าละครบางคนก็
จ้า
แต่ส่วนมากสาวน้อยบ่ค่อยได้มาแสดงแถวเขตแถว
ดาย
แถวชัยภูมิ
ไชยภูมิครับ
ครับ
ตั้งกี้พ่อเอกมีได้บ่ถมกับระเบียบเด้กับใจ
น้อย
ครับ
เกินร้อยได้มาดู
ชัยภูมิปีที่แล้วก็ ปีที่แล้วนี่บ่เห็นเลยเนาะครับเนาะมี
ฮะ
มีหน่อยครับหน่อย
มีน้อย
มีน้อยครับมีน้อย
เอ้าอันสาวน้อยมาฉันก็ไปทุกมอง
บ่ถึงหางานมั้งครับบ่ถึงหางาน
ครับนับได้แหละครับ
เนี่ยพ่อเอกเสียใจอยู่ตรงไหนรู้บ่หันไปคอนสวรรค์น่ะเขาบ่ถึงหน้าห้าน
ครับ
ว่าจะไปหาอีหลาไปบ่ได้เอ้า
ครับ
คนหลายอีหลี
เขียวผู้เขียว
หลายครับมื้อนั้น มื้ออยู่งานวัดน่ะมื้อนั้นหลาย
โอ้หลายแห่กันต่อคนหลายขนาดเลย
ครับ
ที่เจ้าของไอ้
แห่ไปบ่ได้จะไปหน้าห้างไปบ่ได้ขี้เหล้าก็หลาย
อิหยังก็
ไปยืนบ่ถึงหม้องยังว่าหม้องเข้าไปบ่ได้
เจ้าของไอ้ ร้านมันที่คือหยังอู่รถเด้ ที่ภูเขียวอ่ะ
บ่ ผู้เขียวนั่นเขาเป็นงานอีหยังคือพ่อเอก ตอนที่ไป
ภูเขียว
ของบริษัทเขาไง ที่เปิด
มันเป็นลานคล้ายๆลานมันหรือลานอิหยังนี่ผมก็จำบ่ได้
เขาเปิดบริษัทน่ะ
ครับ ขายรถขายหยังน่ะมั้ง
เออขาย
แม่นแม่น
ครับ
รถเนี่ย
ครับแม่น
ครับ
แล้วนี่คือ จะดีใจที่ดอกวันที่เนี่ย ได้มาหาลูกสาวอ่ะ
ครับเพิ่นดีใจแบบใดครับ
ได้ทำบุญน้ำสบายใจแล้วครับ
แบบ <chuckles>
ได้เฮ็ดบุญน้ำตั้งใจมาว่าจะมา
อ๋อครับๆๆ
ซื้อบัตรเฮ็ดบุญน้ำนะครับ
เพราะตอนไปแสดงยี่หมอคิดนะง้อไม่ได้ออกไปง้อว่างๆไหม
ครับ
ไม่มีเวลาเลย อันนี้พอปีใหม่มาบ้านโชคอีหล่ามาวันที่31พอดีเนี่ย
แต่ว่ามา
เนี่ย
ผมที่บ่มาเด้
ถือว่านั่นเลยเด้พระเอกถือว่าโซ่ขนาดนี้น่ะ
ครับ
อันเบิ่งในคลิปเนาะว่ารถน้องมาแล้วแม่นบ่
ครับ
สวนเลยลุกขึ้นฟ้าไปเถอะว่าซั่นมาแล้วว่าซั่นไปถามมันพ่อแล้วนั่งอยู่น่ะเอาปพร้อน่ะเนาะ
ครับ
ว่าเข้าไปแล้วเข้าไปโดนแล้วซั่นน่ะมาไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหิวข้าวเนาะให้ย่างไปตรงนั้นเห็นพระเอกกำลังนั่งกินอยู่พ่อมึงมันแม่นบ่เนาะซั่นเนาะ
ครับ ครับ
เอาไอ้ไส้เบอร์เสื้อมันต้องบอกเบอร์
อันใดครับ
เออเสีย
ไอ้ไส้เสื้อ
พระเอกเบิ่งออกอยู่มั้งว่าใส่ได้
ใส่เสื้อ อ๋อ ผมเบิ่งออกอยู่ครับ ครับ
อาจจะต้อง XL เลยครับ
ครับ
ได้
เพราะว่าเรื่องเสื้อเรื่องบัตรนี่ พ่ออาชิตาเพิ่นเป็นคนสั่งเฮ็ดสั่งอันนี้นะครับ ผมก็ยังบ่เห็นหน้าตาอยู่ เพิ่นว่าสิมามื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะมื้อสองมื้อ
ผมเอาจังเต็มที่เสื้อก็พอ
ครับ
แต่พ่อเอกไม่ต้องส่งบัตรไปเด้อค่ะเด้อของลูกชายน่ะ
ใจจริงอยากได้เสื้อเมื่อทำบุญนะครับ
ครับ
มันนี่คือไอ้นี่บ่คือไอ้นี่จังซี่บ่ครับ
มันอาจจะบ่แม่นรุ่นแบบนี้ครับ เพราะว่ารุ่นแบบนี้นี่มัน มันตัวหนึ่งก็ประมาณหลายร้อยอยู่ครับ200-300จั่งซี้นะตัวนั้นก็
อ๋อเสียอีหล่านี่ยังอยู่บ่พระเอก
ครับ เสื้อรุ่นแบบนี้บ่ได้มีขายที่ผมใส่นี่เพราะว่า
บ่มีแล้วแม่นบ่ แม่นบ่
เพิ่นให้มาใส่เพิ่น
บ้านฮักแม่นบ่
ครับเพิ่นให้มาใส่เฉพาะทีมงาน
เพิ่นเฉพาะ
ครับ
ทีมรถตู้
บ้านฮักของอันอุ้มอิ่มยังบ่ทันได้เฮ็ดเสียเลย
ครับ
เลยบ่ทันพากันมีเสียใส่
ก็ไปสั่งเสียนนท์เฮ็ด
ฮะ
ใส่ที่ล่ะ
ก็
บ่เพราะว่ามีบ่อนอุ้มอิ่มกำลังเฮ็ดอยู่เสียบ้านฮักเนี่ย
ครับครับ
ก็เตรียมแล้วก็มาเนี่ย
บางคนก็โชคก็หมานเมื่อวานนี้ครับ
อย่าโชคหมานอยู่
แล้วแต่
ว่าสิไปหน้าเวทีอยู่เนี่ย
ครับ ก็มีหลายคนโช
ก็บอกน้องชายอยู่อย่าเพิ่งกลับซั่นดอก
คหมาน
ซื้อบ่ได้ไหม
แล้วแต่ความเชื่อครับบางคนก็ มี
แล้วแต่ความเชื่ออีหลีเด้อพ่อเอก
<chuckles> ครับ ครับ
ผมบ่มีโชคทั้งไอ้นี่ทั้งหวย
บางคนก็มีประสบการณ์แบบแล้วแต่ความเชื่อของ <chuckles> ครับ
แม่น สวัสดีค่ะ
พระเอกวัดศิวดล ครับ
โอ้มาให้กำลังใจน้องเนี่ย
กำลังมา
ผมเห็นทีมไหมครับเพิ่นหน้าเวทีขนของมากัน
ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ
ถ้า
จังหวัดชัยภูมิถือว่าโชคดีครับได้มื้องามเลยเดะมื้อนี้
เออมือนี่เข้าดาวอีกต่างหากเนาะ
ส่งไทย
ครับมื้อสุดท้าย
เนี่ยถ้าเกิด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ตัวจริงหล่อเว้ยตัวจริงยังหล่อเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดสาวน้อยมาชัยภูมิคือบ่พลาดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ไปทุกงาน ไปให้กำลังใจน้อง แต่พระเอกขับรถอันเก่งเนาะ อียอมรับห่วงแอบห่วงอยู่เด้ค่ะ
<chuckles> ครับก็ครับ
แอบห่วงอยู่
ก็ได้พักผ่อนอยู่ครับยามคืนผมก็นอนอยู่ในรถนั่นล่ะ
เห็นพระเอกขับรถสนองมื้อนั้นเนาะที่เขาไปเจอกันอยู่เซเว่นเห็นบ่ค่ะจำได้บ่
ครับ ครับ
จะจำกันได้บ่นะ จำได้บ่ค่ะ ตอนที่เขาเจอกันอยู่เซเว่นที่ไปถ่ายรูปกับอีหลาซึ่งออกจากห้องน้ำเนาะ
ผมก็ อ๋อครับจำได้แล้วครับ
นั่นแหละที่
ครับ
เมื่อนั่นแหละพ่อเอกขี่รถผ่านหน้าตอนจอดติดไฟแดงน่ะ
ครับ
จำทะเบียนได้อ๋ออ๋อรถอุ๋งอิ๋งรถอีหลาเนี่ยพ่อเอกขับเร็วเด้รถก็เลยแวะเขาเซเว่นของน้ำเอาไปเจออีกที่เนี่ย
<chuckles> ครับ
ฟุก
ส่วนมากก็
ฟุกอีหลี
สิจอดนำเซเว่นนำหยังนะครับยามคืน
ไปใส่ก็เจอเนาะ
ปั๊มปตท.
ดีใจอีหลีค่ะเพราะว่าฮักน้องนะฮักอีหลีค่ะ
ครับ
ฮักแบบ บ่มีข้อแม้หยังเลยแหละ ถ้ามื้อใดบ่ได้เบิ่งคือนอนบ่หลับ <laughs> นอนบ่หลับเลยอีหล่าแม่บ่ได้เบิ่งหนูแม่นอนบ่หลับเลย แม่เบิ่งเข้ากลุ่มปิดอิหยังแหน่จังซี้จนตี 2ตี 3 ก็เบิ่งอยู่นั่นล่ะเบิ่งจนบางเที่ย
ครับ
ตื่นขึ้นมานี่ย่างเสียน่ะลูกว่าให้แม่ก็พักผ่อนแหน่
อ๋อที่เพิ่นมาทำบุญนี่เพิ่น เป็นจั่งใดเกาะครับเพิ่นว่าอิหยังเกาะว่าหั้น
เนี่ย
ครับ
อ๋อ เพิ่นน่ะนั่นเพิ่นอยากทำบุญกับน้องแบบเพิ่นฮักน้องหลายนะคะ
บ่แม่นที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอิหยังเกาะที่แรก
โอ้แฟนเพิ่น
อ๋อ
แบบเส้นเลือดในสมองก้านสมองถึง
อ๋อครับ
ตัวข้างหลังนี่มันต่อแตก
เส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่แตก
ที่มันติดก้านสมองนะครับมันผ่าบ่ได้ไง
อืมครับ
พาบ่ได้ค่ะแบบคือ50-50ตอนน้องโทรมาชัยภูมิมาหาเย่น่ะ
หมอบอกว่าเขาบอกว่าตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียวค่ะ
โอ้โฮ
บ่ขยับบ่ได้เลยค่ะไปหมดเลย
ครับ
คือหยุดหายใจครับ
โอ้ถึงขั้น
เพราะเป็น
เออแม่นหยุด
นั้นเลยบ่
หยุดหายใจครับ
หายใจเลยค่ะ
บ่ครับ
จนญาติ
เพราะว่ามันไปทำร้ายไอ้นั่นไงก็หมอบอกว่าทำลาย
อยู่ทางบ้านนะคะ
เส้นประสาทที่ควบคุมระบบการหายใจ
ครับ แต่ตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
ตอนนี้ก็
โอ้ย่างขึ้นบันไดเต้ยเต้ยกินข้าวตักข้าวกิน
ครับ
ย่างขึ้นบันไดได้ครับ
เอาผู้ใดก็งึดหายได้ยังไง
เพิ่งเป็นได้แค่2 เดือนครับ
2 เดือนอ๋อครับ
เดินได้แล้วครับ
คิดหลายได้น้องซ้ายคิดหลายจน
ผมนอนบ่หลับเป็นเดือน
เนี่ยที่นั่นแหละที่ว่าให้พ่อเอกฟังนั่นแหละ
เพิ่นเป็นแบบใดครับเพิ่นว่าจั่งใด
ผมก็ร้องไงผมก็เห็นเขา
ท้องเอ้ยใช่ว่าท้องเขายิมันยังมีอันนั้นบนหรือคันท้องว่าไปนะ
บ่บ่เป็นหยังดอกครับเพิ่นก็
กระท้องกระถาอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง อ่ะ
เป็น
ก็ว่าคิดเอาอย่างเสีย
หมอว่าไงนะ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับก็เพิ่นก็มีหลายคนอยู่เพิ่นก็
จ้าความเชื่อส่วนบุคคล จ้ะ
เคยเว้าอยู่แบบนี้ก็แล้ว
เออเห็นคนอื่นเขา
ครับ
เห็นเพิ่นเฮ็ด
เห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าบ่
แล้วนี่อันเพิ่นน้องซ้ายก็ฮักอีหล่าเนาะ
ครับ
ฮักคือลูกแท้ๆได้เลยค่ะ
ก็บางครั้งอย่างก็ที่ว่า
ฮัก
แม่อย่างก็แม่มุ้ยเจ้
ครับ
ที่
ที่เพิ่นว่าขายที่นั่นนะครับ
ที่ ครับครับผม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ครับ เพิ่นก็เป็นความเชื่อของเพิ่นคือกันครับแล้วแต่ไผ
ไอ้ที่ไปบ้านเมื่อนั้นที่มาจากระยองบ่แม่นบ่ครับที่นั่นน่ะอีกอะ
เพิ่นมาจาก
ครับๆมีหลายคนอยู่ครับ
ผมเห็นผมฟังผมก็ขนลุกเด้
ครับ <chuckles> ครับ
ผมฟังผมขนลุกไป
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็แล้วแต่แบบบางคนเพิ่นก็
ไอ้หมู่ผมบอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันไม่ใช่หมอเหรอ
<chuckles>
บ่รู้อะครับบ่รู้ว่าหมอหรือว่า
ก็เบิ่งมาดูเนาะค่ะเนาะ
อันนี้แหละครับ
เบิ่งทั้งพ่อเอกเบิ่งทั้งแม่หน่อย
เพราะว่า
ก็เห็นเราว่า
หมอเขาแค่
มาเป็นแบบไหนนะคะรู้เลย
ดูอาการน่ะดูการฟื้นตัวเฉยๆนะครับ
ครับ
เขาบ่มียาหยังให้ครับ
มาโคราชเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแม่นบ่ครับ
ย่างได้ครับ
ดีขึ้นค่ะ
ย่างขึ้นบันไดได้ครับ
อ๋อ
ย่างขึ้นไปได้พ่อเอกคิดเบิ่งเอาจากคนที่ไม่หายใจ
อ๋อ
นอนติดเตียงครับ
ให้ออกซิเจน
ติดเตียง
ครับ
ตอนนั้นทุกข์หลายตอนนั้น
สามารถฟื้นตัวได้ภายในป่วย
ครับ
ตั้งแต่เมื่อป่วย กับเมื่อออกจากโรงพยาบาลแค่12 วันนะครับ
อ๋อครับ
12 วัน
หมอยังว่า
เพิ่นก็เลยฝากมาทำบุญเนาะครับแม่นบ่ครับ
ก็
ผม
ว่าให้เราฟังเลยว่าหมอยังว่าบ่มีโอกาสได้เดินได้อะ
เฮ็ดเอง โอกาสหน่อยครับ
อ๋อ
โอกาสหน่อยอะ
อ๋อครับ
จะไปแบบ ติดเตียงครับ
ครับ
โอกาสที่ติดเตียงสูงสูงสูงมากๆ
ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อันนี้มันความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
เพิ่นประสบมากับเพิ่นเองนะครับเพิ่นมาเว้าเพิ่น <chuckles> บ่ได้มีคอนเทนต์บ่ได้มีหยังเดะครับเพิ่นมาเว้า
อันนี้
<chuckles> แบบบ่ได้
ได้ให้เนาะให้พ่อเอกอันนี้ได้ให้น้ำน้องไผ่พุ่นเด้
บ่ได้เป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องจริงครับ ครับ
เพราะว่าหลานยังน้อยอยู่คนนึงเรียนมหาลัยอีก6 เดือนดีที่จบ
ครับ
เราอีกคนน้อยอยู่ม.ใดต่อ
ม.3
ม.3
ครับ
ตอนนี้ก็ย่านน้องแบ
มันหนักก็ผมเฮ็ดงานคนเดียวไง
พัก ก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้เลยนะคะ
ครับ
แบบเป็นขึ้นมากระทันหันเลยบ่มี แบบหยังบอกเหตุบอกหยังเลยค่ะ เลยพากันตกใจเนาะ
ก็มื
พี่น้องอยู่ทางบ้านนะคะบ้านชัยภูมิเนี่ย
ครับ
ขนาดสิเมี้ยนบ้านไว้ถ่าเอาคิดเบิ่งเอา
อที่แฟนผมป่วยน่ะ มันไอ้ตรงกับวันที่13 ตุลาไงครับ วันสวรรคตของล้อเก้าไงครับ
ครับ
มันผมว่ามันแข็งเกินน่ะ ผมก็รู้ว่าเฮ็ด
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น
มันบ่มีมันคิดบ่ออกอ่ะ
ครับ
มันตัน
ตอนนี้ดีขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ดีขึ้นแบบเกือบ 90% แล้วอ่ะ
ครับ ก็ขอให้ เป็นกลับมาเป็นปกติครับขอให้
ตอนนี้ก็เหลือแค่มือครับ
ร่างกายแข็งแรงครับครับ
เหลือแค่มืออย่างเดียว
ครับ
มือข้างขวาเนาะ
ข้างขวา
ครับ
ขยับได้อยู่แต่บ่ 100%
แต่ ว่าหัดเขียนแล้ว
ครับ
หัดเขียนชื่อแล้ว เขียนชื่อนามสกุลตัวเองได้แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังแบบว่า ยังอ่อนแรง ก็ประมาณสัก 40% นะครับตอนนี้มือ
ก็เลยบอกว่าบ่ต้องย้านดอกถ้ามาหาอีหลา ผู้ใหญ่ก็เลย
โอ้ยากเนาะ
พามาเลย
ครับอันนี้บ้านอยู่ใกล้บ่ครับจากนี่มางาน
อยู่อำเภอเมืองเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว 13 14 โลครับ14 โล
อ๋อ14โลครับบ่ไกลครับ14โลบ่ไกล
บ่ไกลดอกค่ะ
ครับ
ก็บ้านห่างจากบ้านพ่อใหญ่ที่ จากโลเองสัก2-3 โลเองครับ
อ๋อครับ
เสียนนท์เสียนนท์บ้านเสียนนท์
แต่นนท์อยู่นี่จากจตุรัสนี่ห่างกันกับ40 กว่าโล
ครับ ครับมื้อแลงก็มาพบพ้อกันครับ
จังใด อยากจังใดก็ต้องมาให้ได้มื้อเนี่ยเพราะว่าได้มาแล้วถ้าได้บ่ายสอง
ครับ <chuckles>
ถ้าเย่ไปธุระอยู่รอกูแต่งตัวกินบ่ายสองยามใดมาหากูซั่นนี่
มา ร่วมเคานต์ดาวน์ปีใหม่นำกันครับมื้อนี้
จ้ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ก็ตั้งใจวางซั่นล่ะเนี่ย
อยู่วัดอิหยังนี่ครับโนนสะอาดโนน
จ้ะบ้านโนนตำบลโนนสะอาด
วัดโนนสูงสะอาดครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
อืม
ตำบลโนนสำราญ ครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ